ที่อาจารย์ไปไปออกรายการกับเขาล่าสุดคนที่ติดคุกมานะ หลังพระนครอย่างเงี้ยอ่าคุณหลังพระนครแล้วก็คุณอะไรอาจารย์ก็จำชื่อเขาไม่ค่อยได้พวกเนี้ยเป็นกลุ่มแก๊งก้อนที่ออกมาแล้วมาสร้างมาสร้างคุณงามความดีให้เกิดขึ้นกับสังคมอย่างคุณหลังพระนครเนี่ยเขาเป็นคริสเตียนแต่แต่แบบเขาเคยเป็นพุทธมาก่อนแล้วเขาก็ย้ายเข้าคริสเตียนแต่ความคิดเขาเนี่ยอาจารย์รู้เลยว่าเขาอยู่บนหลักพื้นฐานของความจริงเจ๋งมากแล้วอาจารย์ค่อนข้างมั่นใจว่าวันหนึ่งข้างหน้าเขาจะมีโอกาสเออแอโอรสอย่างเงี้ยเขาจะมีโอกาสเข้าใจหลักคำสอนพระเจ้าจริงๆเพราะเมื่อก่อนเขาหลุดออกไปเนี่ยเหมือนที่อาจารย์หลุดเคยไปไปอยู่ศาสนาอื่นก็เพราะว่า ศาสนาพุทธมันไม่ตอบโจทย์กับเราในยุคนั้นตอนที่เรายังไม่ได้เข้าใจหลักสัจจะความจริงแต่วันนี้เราเข้าใจหลักสัจจะความจริงเราเห็นเลยว่าไม่มีอะไรเหนือไปกว่าหลักความจริงตัวนี้ได้คือหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าเราไม่ได้ดูถูกความเชื่อใครแต่เราแค่รู้สึกว่าเราเห็นตัวเนี้ยมันชัดแจ้งเห็นจริงมันเป็นตัวที่ทำให้เราเนี่ยสามารถพ้นจากความทุกข์ได้จริง เพราะนั้นอาจารย์ก็อยากให้กำลังใจทุกคนอย่างเงี้ยว่า ทุกคนอย่าง มันผิดพลาดได้มันมีความผิดพลาดได้แต่ขอให้เริ่มต้นอย่างที่พระอาจารย์อย่างที่พระอาจารย์พูดเนี่ยชัดเจนที่สุดเลยคือผมจะไม่สร้างกรรมใหม่ผมจะยอมรับตามความเป็นจริงว่าวันนั้นเคยเลวเคยชั่วแบบไหนวันนี้เขาจะตราหน้าเรายังไงเราจะไม่เข้าไปยินดียินร้ายกับสิ่งนั้นแต่เราจะตั้งหน้าตั้งตาในการทำคุณงามความดีต่อไปไอ้ความดีนี้แหละจะทนต่อการเพ่งพิสูจน์ ส่วนไอ้ตัวนั้นนั่นไอ้ตัวที่มันจบไปแล้วมันก็ทนต่อการเพ่งพิสูจน์ของมันเหมือนกันแต่ถ้าความดีตัวนี้มันหนักกว่ามันมีน้ำหนักมากกว่าไอ้คุณงามความดีตัวนี้จะส่งผลให้กับเรามากกว่าไอ้ตัวที่มันจบไปแล้วมันจะเบาบางเรื่อยๆน้ำหนักมันจะน้อยเรื่อยๆจนที่สุดไอ้ตัวที่เราทำปัจจุบันมันจะส่งผลไอ้ตัวที่ในอดีตมันจะดับหายไปจนไม่เหลือ เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วเนี่ยนี่เรียกว่าผลของการกระทำต้องยอมรับไปตามความเป็นจริงแล้วเราก็มีหน้าที่ในการสร้างเหตุปัจจัยในปัจจุบันเช่นเดียวกันแล้วผลตัวนี้จะส่งผลเราอย่างแน่นอนทีนี้ช่วงเวลาสุดท้ายแล้วอยากให้ทุกคนเนี่ยฝากธรรมะ